สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมีอีกคลิปหนึ่งครับที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคนครับ การันตีว่ามีประโยชน์มากๆครับ อยากให้ทุกคนได้ดูครับ ใครที่เคยสอบกพบ้างแล้ว อาจจะรู้ระเบียบใช่ไหมครับ แต่ใครที่ไม่เคยสอบกพมาก่อน ก็อาจจะไม่รู้ระเบียบเลย ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งคนที่เคยสอบกพมาแล้ว หรือคนที่ไม่เคยก็ตาม เพราะว่าอันนี้เป็นกพระบบใหม่ ซึ่งอยู่ในยุคโควิด ดังนั้นนักเรียนจะมีการสอบที่แปลกกับปกตินิดนึง คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับ อยากให้นักเรียนตั้งใจฟังคลิปนี้ไม่นานมาก แต่มีความสำคัญกับทุกคนอย่างยิ่ง นักเรียนจะรู้บางอย่าง รู้การแก้ปัญหาบางอย่าง ครูจะโชว์การแก้ปัญหาให้นักเรียนสบายใจในวันสอบครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ย ก่อนอื่น ครูต้องบอกนักเรียนอย่างนี้ครับ คลิปนี้ครูไม่ได้สร้างตามอำเภอใจ ครูไม่ได้สร้างตามใจชอบ มันเป็นระเบียบการสอบของกพครับ ซึ่งครูอัปเดตล่าสุดเลยครับเนี่ย อัปเดตเลยนะ ยืนยันว่าอัปเดตไม่มีอัปเดตกว่านี้แล้วครับ อัปเดตล่าสุดครับ สำนักงานกพให้ระเบียบการนี้ล่าสุด ทุกคนก็สามารถอ่านเองได้ในเว็บครับ ในเว็บไซต์ แต่บางคนอ่านแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวมาดูครูฟังครับ บางทีการอ่านมันก็อาจจะงงๆนิดนึง แต่การฟังบางทีจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น แต่ถ้านักเรียนทั้งอ่านและฟัง นักเรียนจะจับประเด็นได้ทุกอย่าง โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยนักเรียนได้ และครูยืนยันคลิปนี้ครบถ้วนสมบูรณ์ หากนักเรียนปฏิบัติตามนี้ นักเรียนจะเข้าสอบกพได้แบบสบายๆ ไม่มีการถูกไล่ออกจากห้องสอบ โอเคนะครับ มีหลายๆคำถามเลยที่ครูจะมาตอบหลายๆคนถามมา คลิปนี้จะตอบปัญหาทุกอย่างครับ มาดูกันครับเนี่ยมาเริ่มที่ข้อปฏิบัติครับเนี่ยข้อปฏิบัติหลักๆที่นักเรียนควรทราบ ยืนยันว่านี่คือข้อปฏิบัติหลักๆ หลักๆคือหัวใจของมันเลย หัวใจการสอบกพใช่ไหมครับ หัวใจการสอบกพกจุดพอจุดเนี้ยในยุคโควิดใช่ไหมครับเนี่ย ในยุคโควิด โควิดสิบเก้าเนาะ เราต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกครับทุกคน โปรดระวังสิ่งนี้ให้ดี นี่ครูไม่ได้คิดขึ้นเองครับ ครูขออนุญาตให้เครดิตครับ ครูเอามาจากเพจครับเรียนเพจสำนักงานกพเลย ทุกคนอยากจะไปติดตามเพจสำนักงานกพมีความรู้เยอะมาก นักเรียนกดไลค์เขาได้นะครับ Facebook ตามนี้เนาะเรียน เอฟ บี เนี่ยครับ Facebook เพจของสำนักงานกพก็ชื่อว่าสำนักงานกพเลย นักเรียน search ในช่อง search ก็จะเจอเพจสำนักงานกพเนาะ แต่อันนี้ครูเอามาสรุปให้ฟัง สำนักงานกพแจ้งว่าในการสอบยุคโควิด นักเรียนต้องใส่หน้ากากอนามัย นักเรียนต้องใส่หน้ากากครับ จะเป็นหน้ากากอนามัยก็ได้ จะเป็นหน้ากากผ้าก็ได้ จริงๆหน้ากากมีหลายแบบทุกคนทราบเนาะ เป็นหน้ากากอนามัยก็ได้ เป็นหน้ากากผ้าก็ได้ เพราะว่านอกจากเราต้องปกป้องตัวเอง เรายังต้องปกป้องกรรมการผู้เข้าสอบ เรายังต้องปกป้องผู้เข้าสอบด้วยกัน พูดง่ายๆคือหน้ากากเนี่ยอย่าคิดว่าปกป้องแค่ตัวเอง ปกป้องคนรอบข้างด้วย ดังนั้นนักเรียนต้องใส่หน้ากาก หากไม่ใส่หน้ากากนักเรียนเข้าห้องสอบไม่ได้ ทันไหมครับ นอกจากการมีหน้ากากแล้ว นักเรียนต้องตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องสอบ แปลว่า ท่านคณะกรรมการจะวางจุดตรวจสอบอุณหภูมิไว้ อาจจะเป็นหน้าห้องสอบ ถูกไหมครับ นักเรียนจะถูกวัดอุณหภูมิ ดังนั้นระวังการเป็นไข้ในวันนั้น หากนักเรียนเป็นไข้ นักเรียนไม่มีข้ออ้างใดๆ หากเขาตรวจพบว่า มีอุณหภูมิ สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เข้าใจดีแล้วนะครับนักเรียน หากนักเรียนมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา นักเรียนมีโอกาสที่ว่าคณะกรรมการจะพิจารณาไม่ให้เข้าสอบ ดังนั้นระวังการป่วยก็แปลว่าอะไร นักเรียนอาจจะไม่เป็นโควิดหรอก แต่นักเรียนรักษาสุขภาพไม่ดี นักเรียนไปตากฝนมา นักเรียนเป็นหวัดเป็นไข้ แล้วไข้ดันอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า คณะกรรมการไม่ได้การันตีหรอก นักเรียนอาจจะเป็นหวัดหรือเป็นโควิด แต่ไม่ทราบ หากใครเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า มีโอกาสถูกพิจารณาว่าห้ามเข้าสอบ เมื่อห้ามเข้าสอบมีโอกาสที่นักเรียนจะเสียเวลาไปหนึ่งปี โดยที่ว่าเราไม่ได้เข้าไปสอบเลย เราตกไปเลย ทันครูนะครับ ดังนั้นระวังอุณหภูมิตัวเอง นักเรียนเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า มีหวังไม่ได้เข้าห้องสอบ ทันนะ สรุปคือ ข้อหนึ่ง ใส่หน้ากากอนามัย ข้อสอง ตรวจวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิของตัวเราวันนั้นไม่ควรเป็นไข้ ไม่ควรเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส หากเกินนี้มีโอกาสที่ว่าเข้าสอบไม่ได้ คณะกรรมการสำนักงานกพแจ้งไว้แล้วนะ ดังนั้นนักเรียนไม่มีสิทธิ์โต้แย้งครับ เข้าสอบไม่ได้คือเข้าสอบไม่ได้ จงระวังรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีในวันนั้น มาดูที่ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยเนาะ แน่นอนครับ อ้างอิงจากสำนักงานกพเหมือนเดิมครับ สำนักงานกพครับ เขาสรุปมาให้เราดูง่ายๆ เป็นอินโฟกราฟิก เป็นอินโฟกราฟิกเนาะ เป็นภาพให้เราเข้าใจง่าย นักเรียนติดตามเพจของสำนักงานกพนักเรียนก็จะได้ภาพนี้มา ครูเป็นเพียงสื่อกลางเอามาเฉยๆ แต่เครดิตอยู่ที่สำนักงานกพโอเคนะครับ สำนักงานกพทำรูปภาพนี้มาเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ การแต่งกายนักเรียน สำนักงานกพเนี่ยบอกว่าต้องแต่งกายให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ สุภาพเรียบร้อยเป็นสุภาพชน แน่นอนครับนักเรียน การแต่งกายก็แบบนี้ตามรูปเลย แบบนี้เรียกว่าสุภาพเนาะ ผู้ชายแต่งตัวแบบนี้ครับ ต้องสุภาพเรียบร้อย ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องสีอะไร แต่ควรสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมครับ ชุดที่ safe ที่สุด หากนักเรียนเป็นเด็กจบใหม่ หรือนักเรียนกล้าใส่ โอเคนะครับ ชุดนักศึกษาครับเรียน ชุดนักศึกษา นึกออกเนาะ เสื้อเชิ้ต รองเท้าดำ คัชชูใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็กระโปรงเลยเข่าให้เรียบร้อยถูกไหมครับ เสื้อนักศึกษา รองเท้าหนังปกติ ชุดนักศึกษาครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดชาย หรือไม่ว่าจะเป็นชุดหญิง จัดว่าเป็นชุดที่เรียบร้อย นักเรียนสามารถใส่ชุดนักศึกษาได้ safe สุด ทันครูไหมครับ พูดง่ายๆคือชุดนักศึกษาที่นักเรียนไปเรียนเนี่ย เป็นชุดที่ safe ที่สุดแล้ว ใส่ไปสอบกพได้แน่นอน โอเคนะ แต่งตัวเรียบร้อย ชุดเครื่องแบบก็ได้ ต่อมาครับ การแต่งกายผ่านไปแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจอีกว่าเรียบร้อยไม่เรียบร้อยยังไง เดี๋ยวครูมีรูปมาให้ดู ต่อไปเอกสารและหลักฐาน บัตรประจำตัวผู้สอบครูว่าทุกคนทราบ ปริ้นจากอินเทอร์เน็ตที่นักเรียนอัพรูปเสร็จแล้วเนาะ บัตรประจำตัวผู้สอบนักเรียนต้องมี ที่นักเรียนสมัครกับสำนักงานกพครับ พิมพ์บัตรประจำตัวผู้สอบก็จะมีรูปออกมาใช่ไหมครับ ตามนั้นน่ะ นักเรียนทราบกันอยู่แล้วเนาะ บัตรประจำตัวผู้สอบจากกพ ต่อมาบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรเจ้าหน้าที่รัฐ ถ้าเรียนถามครูว่าบัตรเจ้าหน้าที่รัฐมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมครับ ครูพูดง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลย ทุกคนมีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้ว เอาติดตัวไป เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไป ของจริงนะนักเรียนไม่ใช่เอาสำเนาไป เขาเช็คตัวจริงด้วย เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง แล้วก็บัตรประจำตัวผู้สอบ สองอย่างนี้คือเอกสารในการเข้าสอบ หากนักเรียนไม่มีสองอย่าง ก็คือขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือขาดทั้งคู่ อดเข้าสอบครับ ไม่มีสิทธิ์เข้าสอบ ดังนั้นก่อนไปสอบเช็คตัวเองให้ดีว่ามีบัตรประจำตัวผู้สอบหรือเปล่า มีบัตรประชาชนด้วยประกอบกัน เตรียมบัตรประชาชนตัวจริงไป เตรียมบัตรประจำตัวผู้สอบไป สองอย่าง หลักฐานการเข้าสอบ ทันนะครับ ต่อมาการเตรียมของไปสอบใช่ไหมครับ การเข้าห้องสอบ หลายๆคนทราบอยู่แล้ว เวลาเราสอบหน่วยงานราชการบางหน่วยงาน ภาคขอ ครูก็เคยสอบ นักเรียนก็เคยสอบ ภาคขอบางที่ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย เตรียมแค่ตัว แต่งตัวสุภาพ แล้วก็เตรียมแค่หลักฐานบัตรประจำตัวผู้สอบและบัตรประชาชนเข้าไป แค่นั้นพอ ดินสอ สองบี ปากกายางลบ เขาเตรียมให้ใช่ไหมครับ ทุกคนทราบเนาะ ภาคขอ หลายๆที่เขาเตรียมให้ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย แต่สำนักงานกพนักเรียนต้องเตรียมไปเอง ทำไม นักเรียนต้องเข้าใจว่าผู้เข้าสอบกพแต่ละปี ห้าแสน คน กพไม่ได้มีงบประมาณที่จะเตรียมให้ขนาดนั้น ดังนั้นทุกคนต้องเตรียมไปเอง เตรียมอะไรไป ดินสอ สอง บี หรือมากกว่า คำว่ามากกว่าแปลว่าอะไรนักเรียน สอง บี ขึ้นไปหรือมากกว่า สอง บี ใช้ได้ แต่ต่ำกว่า สอง บี ไม่ได้ ใครเอาต่ำกว่า สอง บี นักเรียนฝนปุ๊บแทบจะไม่ได้คะแนน เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันจะอ่านค่าไม่ออก นักเรียนมีโอกาสเสียคะแนน ดังนั้นดินสอที่นักเรียนควรเตรียมไปคือ สอง บี ขึ้นไป สอง บี สาม บี แล้วแต่ก็คือ สอง บี ขึ้นไป แต่ครูแนะนำนะเนี่ย ครูแนะนำนะ จากประสบการณ์การเข้าสอบของครูเลย ควรเอาดินสอ สอง บี เลย เพราะว่า สอง บี เข้มพอประมาณ และไม่เข้มจนเกินไป เข้มจนเกินไปไม่ดียังไงครู เข้มจนเกินไปเวลานักเรียนรบ มันจะรบไม่ออก พอรบไม่ออกปุ๊บ มันจะเกิดเหตุการณ์ว่าคอมพิวเตอร์มันจะอ่านซ้ำเหมือนนักเรียนฝนสองข้อ ฟาว ครูสอนงี้เข้าใจไหม ดังนั้นดินสอ สอง บี ที่นักเรียนควรเตรียมไปอ่ะ ครูไม่แนะนำ ไม่แนะนำว่าสูงกว่า สอง บี มันเข้มไป ครูแนะนำแค่ สอง บี ต่ำกว่า สอง บี ไม่ได้นะ สอง บี ขึ้นไป ซึ่งครูแนะนำว่า สอง บี เลย ไปซื้อในเซเว่นมีขายเลย สอง บี นักเรียน ไปซื้อที่ศึกษาพันธ์หรือซื้อร้าน ทั่วไปมีหมดแหละนักเรียน สอง บี เป็นที่นิยม เน้นว่า สอง บี เกิน สอง บี มันจะเข้มไปนักเรียน เข้มไปลบไม่ออก คำแนะนำครู สอง บี เลย โอเคนะ ดินสอ สอง บี ปากกาต้องเตรียมไปครับ ยางลบต้องเตรียมไป กระเป๋าเงินอันนี้เขาอนุญาตให้เข้าได้ เพราะว่ากันตังหายเนาะ กระเป๋าเงินเตรียมไปได้ นักเรียนบอกครูผมมีกระเป๋าเอกสารอย่างอื่น นักเรียนจะถูกวางไว้หน้าห้องสอบ เข้าใจเนาะ จะถูกวางไว้หน้าห้องสอบ เอาเข้าไปไม่ได้ สิ่งที่เอาเข้าไปได้คือดินสอ สอง บี ปากกายางลบ และกระเป๋าเล็กๆ ทันนะ ต่อมาเวลาเข้าสอบสำคัญมาก ตรงนี้ เชิญผู้เข้าสอบ เข้าห้องสอบก่อนเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที ก็แปลว่าอะไร นักเรียนควรจะถึงห้องสอบก่อนครึ่งชั่วโมงแรก แปลว่าอะไรครับ สมมุติสอบ เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงนักเรียนควรถึงห้องสอบแล้ว และอยู่หน้าห้องสอบด้วย เพราะว่าคณะกรรมการจะเรียกนักเรียนเข้าสอบก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่อะไร นักเรียนจะเข้าไปฟังคำชี้แจง นักเรียนจะเข้าไปฟังว่าจะต้องฝนรหัสการสอบอย่างไร จะต้องฝนด้วยดินสอ และลงลายชื่อลายมือชื่อปากกาตรงไหน ใช่ไหมครับ ตรงไหนที่ใช้ปากกา ตรงไหนที่ใช้ดินสอ จะฝนอย่างไร ฝนรหัสประจำตัว ฝนรหัสข้อสอบอย่างไร กรรมการจะแจ้งทั้งหมด ดังนั้น นักเรียนจงใช้เวลานี้ให้มีค่า ไปก่อนเวลาครับ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เพราะครึ่งชั่วโมงนั้นกรรมการจะเรียกเข้าห้อง เพื่อชี้แจงและเพื่อฝนกระดาษคำตอบ ฝนรายชื่อ ฝนรหัส แต่ยังไม่ได้ทำข้อสอบ เข้าใจนะครับ ดังนั้นนักเรียนไปช้ากว่า สามสิบ นาที หรือไปหลังนักเรียนจะเสียโอกาส อดฟังคำชี้แจง นักเรียนก็ ไม่รู้อะไรก็ฝนตามใจ แล้วนักเรียนจะตื่นเต้นเขาเรียกเกิดอาการตื่นเต้นลนลานทำข้อสอบไม่ได้อีกเพราะว่าคนอื่นเขาเริ่มทำข้อสอบกันแล้วแต่เรามัวแต่ไปฝนรหัสรายชื่อรหัสข้อสอบมัวแต่เขียนชื่อเซ็นชื่อช้า จงระวังข้อนี้ให้ดีถึงห้องสอบก่อนเวลาอย่างน้อยสามสิบนาทีนะเพราะว่าสามสิบนาทีนั้นกรรมการเรียกเข้าห้องแล้วโอเคนะหลังจากนั้น หากนักเรียนผิดพลาดไปช้า กรรมการจะไม่อนุญาตให้เข้าสอบหากการสอบเริ่มไปแล้วสามสิบนาทีก็แปลว่าอะไร สมมุติการสอบเริ่มเป้งผ่านไปแล้วสามสิบนาทีนักเรียนมาช้ากว่าสามสิบนาทีนั้นสามสิบนาทีหลังจากทุกคนทำข้อสอบแล้ว นักเรียนจะอดเข้าสอบครับ ทันไหมครับสมมุติการสอบเริ่มสิบโมงครูสมมุติเวลาเฉยๆนะสมมุติการสอบเริ่มสิบโมง สิบโมงครึ่งนักเรียนเข้าห้องสอบไม่ได้แล้ว ทันไหมครับ อธิบายง่ายๆนักเรียนอ่ะเขียนเขียนให้ทุกคนดูสักนิดนึงนักเรียน สมมุตินักเรียนสอบอ่ะเอาเวลาสอบนะ นักเรียนสอบ เก้าโมงจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือเวลาสอบ สอบจริง กรรมการจะเรียกนักเรียนเข้าห้องสอบที่เวลา แปดจุดสามศูนย์ นี่คือเวลาสอบ นี่ครูยกตัวอย่างตัวเลขให้ดูเฉยๆนะนักเรียน ส่วนการสอบนักเรียนไปดูเองนักเรียนทราบอยู่แล้วล่ะว่าบางคนสอบรอบเช้ารอบบ่ายแล้วแต่เวลาอันนี้ครูยกขำๆว่าสมมติสอบเก้าโมงนักเรียนจะเข้าห้องสอบเวลา แปดจุดสามศูนย์ เพื่อนักเรียนไปฝนอย่างอื่นฟังคำชี้แจงถูกไหมครับต่อมา เมื่อถึงเวลา เก้าจุดสามศูนย์ อ่ะ เก้าจุดสามหนึ่ง แล้วกัน พ้นสามสิบนาทีไปแล้ว นักเรียนจะห้ามเข้าห้อง ใครมาช้าอดเข้าห้องสอบเป็นอันจบกัน โอเคนะครูอธิบายเคลียร์ใช่ไหมครับ ดังนั้นไปก่อนเวลาสามสิบนาที safe สุดครับ ก็คือสอบเก้าโมงจงไปแปดโมงครึ่งหรือไปก่อนนั้นครับ ถ้านักเรียนถามครูว่าครูผมควรไปก่อนเท่าไหร่ถ้าเป็นตัวครูครูจะไปก่อนสอบหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าครูจะไปเดินเล่นชิวๆแถวนั้นทำใจให้สงบทำใจให้สบายกรรมการเรียกเข้าห้องก็เข้า โอเคนะนั่นคือคำแนะนำของครู ต่อมา หลายคนสงสัยตรงนี้เดี๋ยวครูมาเล่าให้ฟัง แน่นอนครับนักเรียนเครื่องมืออ่ะตรงนี้ก่อนเนาะนักเรียนเครื่องมือเครื่องมือสื่อสารก็คือโทรศัพท์มือถือพวกนี้ เครื่องบันทึกภาพบันทึกเสียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตำราหนังสือกระเป๋าทุกอย่างเครื่องคำนวณห้ามเอาเข้าห้องสอบ ถูกไหมครับห้ามเอาเข้าห้องสอบ พวกนี้ ห้ามเอาเครื่องคิดเลขห้ามเอาทุกอย่างเข้าห้องสอบสิ่งที่เข้าห้องสอบได้มีเพียงดินสอ สองบี ปากกากระเป๋าขนาดเล็กยางลบแค่นั้นทันนะ แสดงว่านาฬิกาก็ห้ามเข้าแล้วหลายๆคนถามครูว่าครูห้องนั้นไม่มีนาฬิกาผมจะทำยังไงเดี๋ยวครูบอกเคล็ดลับโอเคนะ ต่อมา ห้ามออกห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลาสอบภาษาอังกฤษ ก็แปลว่าจริงๆวิชาสุดท้ายสมมติวิชาสุดท้ายเป็นวิชาอะไร ก็คือห้ามออก จริงๆปัจจุบันวิชาสุดท้ายไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษแล้วเนาะนักเรียนทราบเนาะอันนี้เป็นกพอัปเดตมาเฉยๆครับ อัปเดตหมายถึงว่าอันนี้มันเป็นอินโฟกราฟิกที่ เป็นระบบเก่าอยู่ใช่ไหมครับที่มันเป็นสามวิชาแต่ปัจจุบันนี้นักเรียนมีสี่วิชาครูพูดง่ายๆคือ นักเรียนห้ามออกห้องสอบครับถ้าหลายๆคนงงครูอธิบายสั้นๆห้ามออกนอกห้องสอบจนกว่ากรรมการจะอนุญาตกรรมการเขาจะบอกเลยโดยปกตินักเรียนห้ามออกห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลา สมมติหมดเที่ยงนักเรียนจะออกได้หลังเที่ยง หรือแล้วแต่กรรมการให้ออกจำคำครูไว้นะห้ามออกห้องสอบตามอำเภอใจไม่อย่างนั้นจะตัดสิทธิ์ฟาว โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนถามครูว่าครู ผมอยากจะรู้ว่าแต่งตัวสุภาพมันเป็นยังไงกพไม่ได้บอกชัดเจนว่าแต่งตัวสุภาพเป็นอย่างไรใช่ไหมครับแบบนี้ครับอันดับแรกครูแนะนำทุกคนอย่างนี้ ให้แต่งชุดนักศึกษาครับผู้ชายก็แต่งตัวนักศึกษาชายผู้หญิงก็แต่งตัวนักศึกษาหญิงอันเนี้ยชัวร์ safe สุดชัวร์โอเคนะแต่หลายๆคนบอกว่าครูผมเขินผมจบมานานแล้วผมไม่อยากแต่งชุดนักศึกษาผมอาย ผมอยากแต่งชุดอย่างอื่นได้ไหมได้นักเรียนดูนะครับอันนี้ครูให้เครดิตนิดนึงครับนักเรียนไม่ใช่ให้เครดิตนิดนึงให้เครดิตอย่างมากกับ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนาะที่ทุกคนรู้จักในนามมสธใช่ไหมครับมสธทำอันนี้มาเพื่อชี้แจงนักเรียนของเขาในการเข้าสอบ มหาวิทยาลัย สอบกลางภาคปลายภาคของมสธเนาะมหาลัยเปิดเขาทำตัวอย่างมา ครูเอาตัวอย่างนี้มาเพราะว่าครูต้องการบอกนักเรียนว่าแบบไหนที่สุภาพที่กพอนุญาตใช่ไหมครับ อันสุดท้ายเนี่ยนักเรียนกพไม่อนุญาตเท่าไหร่ครับอันสุดท้ายครับแบบชุดเสื้อโปโลเงี้ยไม่ค่อยอนุญาตจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่อนุญาตเลยเนาะกพแนะนำอย่างนี้ครับ ชุดที่นักเรียนไปทำงานอะชุดสุภาพอะเสื้อเชิ้ตกางเกงดำกางเกงใช่ไหมครับห้ามใส่ยีนนะห้ามยีนห้ามยีน กางเกงสแล็กอะครับ กางเกงสแล็กรองเท้าคัตชู ใส่เสื้อเข้าในกางเกงคาดเข็มขัดถูกไหมครับ เนี่ยตามรูปเลยนะตามรูปเนี่ยเสื้อจะสีอะไรก็ได้สีฟ้าสีขาวแล้วแต่ นะครับรูปนี้ก็ได้ชุดนักศึกษาเห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้ ได้ ผู้ชายแต่งแบบเนี้ยโอเคนะเนี่ยเรียกสุภาพรองเท้าอย่าแตะต้องคัตชู รองเท้าผ้าใบสีสีก็ดูแปลกครับแนะนำว่าคัตชูก็คือชุดนักศึกษา หรือ ชุดคนไปทำงานนั่นเอง ต่อมาผู้หญิงแต่งไงดีครูผู้หญิงแต่งตามนี้ แบบนี้ก็สุภาพ ไม่มีสูทก็ตามนี้สุภาพ เห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นว่าเออมีกางเกงด้วยนี่ใช่ใช่ครับเนี่ยนักเรียนหลายคนก็บอกว่ากางเกงเขาก็ให้เข้าแต่ต้องสุภาพดูรูปแล้วกันเนาะ ส่วนนักศึกษาผู้หญิงที่เป็นมุสลิมก็สามารถแต่งแบบนี้ได้ครับเนี่ยสุภาพเหมือนกันถือว่าสุภาพ ครับโอเคนะณตอนนี้ทุกคนรู้แล้วเนาะว่าสุภาพของผู้ชายและสุภาพของผู้หญิงเป็นแบบไหน อ้างอิงจากมสธได้เลยครับเนี่ยสุภาพ แต่งตามเนี้ยเข้าห้องสอบกพได้แน่นอน หรือถ้าไม่อยากคิดมากครูแนะนำชุดนักศึกษาไม่ต้องเขินหรอก นักศึกษาเราอายุเยอะก็ได้ <laughs> ใช่ไหมครับ ปลอดภัยสุด โอเคนะชุดสุภาพ ไปต่อ ข้อปฏิบัติอื่นๆที่นักเรียนควรทราบครับ อื่นๆแปลว่านอกเหนือจากข้อปฏิบัติหลัก ที่นักเรียนควรทราบและควรปฏิบัติมีอะไรบ้าง อันนี้สำคัญครับ ครูเอามาจากสำนักงานกพเหมือนกัน ระบายให้ดำเข้มเต็มวง เวลานักเรียนใช้ดินสอ สอง บี ระบายคำตอบ รหัสข้อสอบ รหัสประจำตัวประชาชน รหัสประจำตัวผู้สอบ อะไรก็แล้วแต่ นักเรียนต้องระบายให้เต็มวง อย่าระบายแบบครึ่งๆกลางๆ อย่าใช้วิธีขีด ต้องระบายให้เต็มวง หลังจากนั้น ดินสอควรมีความดำเท่ากับ สอง บี หรือมากกว่า แต่ครูแนะนำ สอง บี นะ เข้มกำลังดี ใช้สีจางไม่ได้ ใช้ปากกาฝนไม่ได้ ดินสอฝนเท่านั้น เวลาฝนฝนให้เต็มวง โดยใช้ดินสอ สอง บี โอเคนะครับ ตรงนี้ ต่อไป ต้องระบายรหัสแบบทดสอบให้ถูกต้อง กรรมการจะบอกว่ารหัสแบบทดสอบอยู่ตรงไหน ทุกคนทราบอยู่แล้ว อยู่ในกระดาษคำถามอะไรเงี้ย กระดาษคำตอบ นักเรียนจะรู้แหละ เพราะว่าเข้าไปฟังคำชี้แจง พูดง่ายๆคือ นักเรียนต้องระบายรหัสแบบทดสอบถูก ถ้าระบายผิดจะโมฆะ แล้วไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง ชัดเจนนะครับนักเรียน ระบายรหัสข้อสอบ ระบายรหัสคำตอบอะไรก็แล้วแต่ ต้องระบายให้ถูก ระวังดีๆ หากระบายไม่ถูก โดนโมฆะครับ ระบายรหัสแบบทดสอบให้ถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งครับ ห้ามคัดลอกข้อสอบ ฉีกข้อสอบ นำแบบทดสอบ หรือนำกระดาษคำตอบออกจากห้องสอบ นี่ไงที่ครูเคยบอก ไม่มีติวเตอร์คนไหนหรอก ไม่มีนักเรียนคนไหนหรอกที่จำข้อสอบได้เป๊ะๆ เพราะว่าเขาห้ามคัดลอก หากกรรมการเจอนักเรียนคัดลอก กรรมการจะตัดสิทธิ์นักเรียนเลยครับ ฟาวทันที แล้วเขาจะทำยังไงก็แล้วแต่ อาจจะไม่ให้สอบ หรืออาจจะโมฆะในปีนั้น หรือตัดสิทธิ์การสอบสองปีแล้วแต่ ดังนั้นการคัดลอกข้อสอบออกมาเพื่อจะเอามาติวอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ ข้อสอบมันเกิดจากนักเรียนแต่ละคนจำออกมา แล้วจำไม่หมด ดังนั้นข้อสอบจริงในท้องตลาดอะไม่มี มันเป็นแค่ข้อสอบบางส่วนที่คนจำออกมา นั่นแปลว่าจำคนละข้อสองข้อ อังกฤษยาวเกินไป ไทยยาวเกินไป กฎหมายก็ยาวเกินไป ไม่มีใครจำได้ ดังนั้นก็แปลว่า ทุกคนทราบแล้วเนาะ ข้อสอบที่นักเรียนเห็นนะเป็นแค่บางส่วน นักเรียนไม่รู้ข้อสอบทั้งหมดหรอก ไม่มีใครจำได้หมด ดังนั้นวิธีการเตรียมตัวที่ถูกต้องคือ เตรียมเนื้อหาให้ครอบคลุมกับการสอบกพดูว่าเว็บกพให้ตัวอย่างอะไรมา ข้อสอบจากคล้ายๆนั้น ครูพูดชัดเจนนะ ห้ามคัดลอกข้อสอบนะครับทุกคน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการ คำแนะนำต่างๆ โดยเคร่งครัด แน่นอนครับ อย่าสูบบุหรี่นะนักเรียน ไม่ใช่ที่สูบบุหรี่ สถานที่ศึกษาไม่ใช่ที่สูบบุหรี่ ดังนั้นนักเรียนสูบบุหรี่ไม่ได้ ทันไหมครับ หยุดทำเมื่อหมดเวลา กรรมการบอกหมดเวลา หรือกรรมการบอกเลิกทำ ทุกคนต้องเลิก อย่าฝนต่อ บางคนกรรมการบอกเลิกทำยังฝนต่อ กรรมการมีสิทธิ์ปรับแพ้ปรับฟาว เพราะคุณกำลังเอาเปรียบผู้อื่น ใช่หรือไม่ คนอื่นเขาเลิกทำแล้วนักเรียนฝนนักเรียนได้เปรียบ ต่อให้มั่วก็ตาม มั่วมันมีโอกาสถูก ดังนั้นนักเรียนเอาเปรียบผู้อื่น มีโอกาสที่คณะกรรมการจะกาหัวกระดาษ ดังนั้นหยุดคือหยุดครับทุกคน ต่อไปครับสิ่งสำคัญอันนี้ง่ายสุดครับ ออกจากห้องสอบได้ก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่อนุญาตแล้วก็แปลว่าโดยปกติจะออกห้องสอบก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่อนุญาตและส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะอนุญาตก็ต่อเมื่อหมดเวลา ซึ่งตรงนี้ครูไม่ค่อยห่วงทุกคนรู้อยู่แล้วครูไม่เชื่อว่าใครจะออกข้อสอบ ครูไม่เชื่อว่าใครจะออกห้องสอบก่อนหมดเวลาเพราะว่ามีแต่คนบอกครูว่า ทำไม่ทัน ดังนั้นแปลว่า เมื่อทำไม่ทันแสดงว่าทุกคนใช้เวลาจนคุ้ม ทบทวนอีกดังนั้นไม่มีใครออก ข้อไม่มีใครออกห้องสอบก่อนเวลาแน่นอนเนาะดังนั้นครูเชื่อว่า สองจุดหนึ่งเจ็ด ไม่เกิดขึ้น ครับทุกคนไม่ฟาวแน่นอนเพราะว่าเวลาที่จะทำก็ไม่ทันอยู่แล้วออกห้องสอบไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มาครับต่อมาหลายๆคน มีข้อสงสัยครูตอบให้หายสงสัยเลย จะทดเลขตรงไหนครูเขียนมาให้เสร็จแล้วเนาะทดตรงไหนก็ได้แนะนำง่ายๆคือ ทดลงกระดาษ ทดลงกระดาษคำถาม จะทดด้านหน้าจะทดด้านหลังจะทดตรงกลางจะทดในตัวข้อสอบจะทดในข้อนั้นไม่ว่าจะเป็นคณิตอังกฤษ ไทยกฎหมายทดลงไปได้เลยครูกฎหมายไม่ต้องทดนี่ทดได้นักเรียนทดว่าอ๋อตัดช้อยข้อนี้ผิดกาผิดข้อนี้ผิดกาผิดอ๋อเราจะกาข้อสองจุดไว้แล้วไปฝนข้อสองครูสอนงี้เข้าใจไหมครับทุกวิชาครับเรียนทดในนั้นได้เลยทุกวิชา หรือนักเรียนบอกว่าพื้นที่ทดคณิตไม่พอเอาคณิตไปทดในกฎหมาย ทดคณิต ทดคณิตในวิชากฎหมายได้ไหม ทดคณิตในวิชากฎหมายในภาษาไทยได้ไหมได้ เพราะว่ามันเป็นชุดเดียวกันโอเคยังครับนักเรียน พูดง่ายๆคือนักเรียนทดตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่กระดาษคำตอบนะ ทดตรงไหนก็ได้ ในกระดาษคำถาม จะทำไฮไลท์จะทำติ๊กจะทำปากกาแดงจะขีดค่าได้หมดจะวาดการ์ตูนยังได้เลย แต่การวาดการ์ตูนมันไม่ make sense เราเข้าไปทำข้อสอบไม่ใช่เข้าไปวาดการ์ตูนใช่ไหมครับ ตรงไหนก็ได้ในกระดาษคำถามนะ แสดงว่าทดตรงไหนก็ได้นะครับครูอธิบายแล้วเนาะ มาครับมาส่วนสุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญที่ครูจะแก้ปัญหาให้ทุกคน ครูผมเคยเจอนี้ครับ ห้องสอบไม่มีนาฬิกาและเขาก็ไม่อนุญาตให้เอานาฬิกาเข้า ปีนี้นักเรียนหนักกว่านั้นแน่นอนเขาประกาศชัดเจน ห้ามเอานาฬิกาเข้า ส่วนใหญ่เป็นนาฬิกาดิจิตอลใช่ปะแต่ปัจจุบันนี้เข็มบางทีเข็มกรรมการก็ไม่อนุญาตให้เข้าดังนั้นนักเรียนไม่ safe เลยไม่ safe แปลว่าโอกาสที่นักเรียนจะไม่เอานาฬิกาเข้ามีสูงและโอกาสที่ในห้องสอบไม่มีนาฬิกาก็มีเช่นกัน มาดูครูครับแล้วเวลามันสำคัญใช่ไหมล่ะ เวลามันสำคัญในห้องสอบเนี่ยสำคัญมากๆเราต้องแบ่งเวลาทำแต่ละวิชา ดังนั้นการไม่มีนาฬิกาในห้องสอบเราจะแบ่งเวลาไม่ถูกเราจะกะเวลาไม่ได้เราจะเสียเสียเวลาเสีย การแบ่งเวลาไปเราจะบริหารเวลาไม่ถูกต้องพูดง่ายๆคือ ไม่มีนาฬิกา ไม่มีนาฬิกา เราจะ บริหารเวลาไม่ได้ ห้องไหนมีนาฬิกาไปก็โชคดีไปห้องไหนไม่มีนาฬิกาถือว่าซวยซวยปุ๊บเราลำบากเลย เอานาฬิกาเข็มเข้าบางทีกรรมการก็ยอมบางทีกรรมการก็ไม่ยอมเอานาฬิกาดิจิตอลไปจบเอาเข้าไม่ได้ทำยังไงอะครูผมเริ่มเครียดแล้วครูสอนเลย นี่ครับ จิตสาธารณะครูสอนเทคนิคเลยจิตสาธารณะแปลว่าอะไร นักเรียนไปซื้อมาเลยนี่นี่ครูสอน ไปซื้อมาเลยไม่แพง ครูเห็นแวบๆร้อยเดียวก็ซื้อได้แล้วไม่แพง หนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้แล้ว ร้อยบาทร้อยยี่สิบบาทได้นาฬิกาสวยๆหนึ่งอันแบบนี้เลย หลังจากนั้น นักเรียนเตรียมไปเองใช่ไหม อันดับแรกถอดถ่านก่อน ถอดถ่านนาฬิกาก่อน ใช่ไหมถอดถ่านนาฬิกาก่อนไม่อย่างนั้นมันดังติ๊กติ๊กติ๊กเดี๋ยวกรรมการจะหาว่าเราเอาระเบิดไป เดี๋ยวเจอตรวจตรวจระเบิดอีกยุ่งอีกเสียเวลาใช่ไหมครับ เตรียมนาฬิกาไปเลยใส่ถุงไปแล้วเตรียมถ่านไป เพราะว่าเราถอดถ่านไว้เนาะแสดงว่านักเรียนต้องเตรียมถ่านไป เตรียมถ่านไปพอนักเรียนเตรียมถ่านไปปุ๊บพออยู่หน้าห้องสอบ นักเรียนถามกรรมการว่ากรรมการคะมีนาฬิกาไหมเพราะว่าถ้าไม่มีนาฬิกาหน้าห้องอ่ะหนูแบ่งเวลาไม่ถูกเวลาเป็นสิ่งจำเป็นมากค่ะหากกรรมการบอก หากกรรมการบอกไม่มีนักเรียน เอาถ่านใส่ใส่ถ่านเลย ใส่ถ่าน แล้วนักเรียนตั้งเวลาครับตั้งเวลาดูนาฬิกาที่มือถือเราก็ได้เนาะตั้งเวลาไปเลย แล้วส่งอันเนี้ยยื่นเลยยื่นให้กรรมการ บอกกรรมการคะหนูให้นาฬิกาค่ะกรรมการเอาไปตั้งไว้หน้าห้องให้หน่อยเพื่อนๆจะได้ได้ประโยชน์ด้วยกันใช่ไหมครับแล้วหลังสอบเสร็จอะครูผมเสียไหมไม่นักเรียนสอบเสร็จนักเรียนก็ขอขอกรรมการว่าเอานาฬิกาหลังนี้กลับบ้าน นาฬิกานี้อาจจะเป็นนาฬิกาที่ส่งเสริมให้นักเรียนสอบผ่านกพเพราะว่านักเรียนมีจิตสาธารณะใช่ไหมเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยแล้วนาฬิกาเรือนนี้อาจจะอยู่ในความทรงจำนักเรียนว่านักเรียนได้เอานาฬิกาไปเข้าสอบนะแล้วนาฬิกานี้แหละคือนำโชค นาฬิกานี้คือสิ่งนำโชคให้เรา โอเคนะครูบอกเคล็ดลับเสร็จสับเลยไหมครับเคล็ดลับนี้ดีไหม เอานาฬิกาไม่ใช่เอานาฬิกามือไม่ใช่เอานาฬิกาข้อมือครับเอานาฬิกาอันใหญ่ๆนะเนี้ยไปจากบ้านเลยถือใส่ถุงไป ถ้ากรรมการให้เข้าห้องสอบแล้วไม่มีนาฬิกาหน้าห้อง เอานาฬิกาเนี้ยให้กรรมการใช้เลย แต่ถ้าในห้องมีนาฬิกาอยู่แล้วเราก็แค่เอานาฬิกาเนี้ยวางไว้หน้าห้องไม่ต้องเอาเข้าไปแล้วนาฬิกาก็ไม่เสียงดังแล้วเพราะเราถอดถ่านออกแล้วใช่หรือไม่ โอเคนะครับ ครูสอนทุกอย่างแล้วเนาะ เทคนิคนี้ใช้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ และกรรมการจะใช้ของเราด้วย หากเขาไม่มี ต่อมาครับ คำแนะนำสุดท้ายก่อนจบคลิปนี้ครับ วันสอบจริง พักผ่อนให้เพียงพอนะเนี่ย เกินแปดชั่วโมงก็ดี ยิ่งเกินแปดชั่วโมงยิ่งดี เราสดชื่น วันสุดท้าย ไม่ต้องอ่านอะไรแล้วครับเนี่ย เพราะว่าการง่วงในห้องสอบจะทำให้นักเรียนสับสน นักเรียนไม่เคยเป็นหรอครับ เวลาเราง่วงเราสับสน วิชาภาษาไทยก็ง่วง อังกฤษก็ง่วง กฎหมายก็ง่วง คณิตศาสตร์ยิ่งงงใหญ่เลย ตื่นเต้นด้วย ง่วงอีก ตายพอดี ดังนั้นห้ามง่วง วิธีห้ามง่วงไม่สามารถทำได้ ถ้าเรานอนดึก ดังนั้นวิธีการแก้ง่วงที่ดีสุดคือ นอนให้เกินแปดชั่วโมงเข้าไว้ หรืออย่างต่ำแปดชั่วโมงนักเรียนจะไม่ง่วง โอเคนะครับ วันสุดท้ายพักผ่อนชิวๆไปเลย หลายๆคนถามครู แล้วเทคนิคการบริหารเวลาแต่ละวิชาล่ะ เทคนิคการบริหารเวลาแต่ละวิชา เดี๋ยวครูจะมาแจกตอนใกล้ๆสอบครับ ไว้ติดตามครู ณ ตอนนี้ครูต้องการให้นักเรียนโฟกัส เตรียมตัวอ่านหนังสือให้เต็มที่ไปก่อน ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวการบริหารเวลาครูสอน ครูจะมาสอนเลยว่าทำคณิตใช้กี่นาที ทำไทยทำอังกฤษ ทำกฎหมายใช้กี่นาที แล้วคณิตเนี่ยควรไล่ทำหัวข้อไหนก่อน โอเคไหมครับ อังกฤษควรไล่ทำหัวหัวข้อไหนก่อน เดี๋ยวครูจะมาบรรยายอย่างเสร็จสรรพ นักเรียนจะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ตอนนี้ไม่สนใจไม่ต้องสนใจอะไร อ่านหนังสือให้เพียงพอก่อน โอเคนะ ส่วนบริหารเวลาเดี๋ยวครูสอน ส่วนเรื่องนาฬิกาครูตัดปัญหาให้แล้วนะ เตรียมไปเลย โอเคนะครับ เรามีจิตสาธารณะครับ การเตรียมไปไม่เสียหายครับนักเรียน มันช่วยเราและช่วยเพื่อนได้ด้วย หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคนนะครับ สงสัยตรงไหนอะไรเพิ่มเติม อยากรู้อะไรเพิ่มเติม อยากให้ครูทำคลิปอะไรมาช่วยทุกคน คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้ครับนักเรียน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูบ้าง ก็เป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปต่อๆไปนะครับนักเรียน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับนักเรียน ไว้ติดตามครูในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ